สองสามอ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมD1ตำบลแก่งเคง ดร.ปวลิสาดวงบุตรค่ะ
วาสนาทับทิมใสค่ะ
ดรประยงนาคิระครับ
ดรพลพัฒน์ มิ่งขวัญครับ
คนที่จะเข้าร่วมมาทำนาดอกเตอร์นะคะ 1. จะต้องมีแปลงนาที่เหมาะสมก็คือไม่มี น้ำจาก นาคนอื่นไหลเข้ามาแล้วก็มีแนวกันชน 2. จะต้องมีสัตว์เลี้ยง จะเป็นวัวหรือ กระบือหรือควายก็ได้นะคะ อย่างน้อย2ตัวเพื่อที่เราจะได้มีมูลของวัวมาทำปุ๋ยหมัก สำหรับแปลงนาดอกเตอร์คือเราจะมีการปักดำใช้วิธีการปักดำทำนาแบบปานีตมีการปักดำตามระยะห่างเป็นจุด เพื่อให้ง่ายต่อการจัดการโดยเราจะนำหลักการการจัดการแปลงแบบ IPM เข้ามาช่วยเริ่มตั้งแต่ใช้ สารชีวพันธุ์คือไตรโคเดอร์มาแช่เมล็ดพันธุ์ตั้งแต่ ตอนหว่านกล้าเพื่อที่จะให้ต้นกล้าแข็งแรงพอเรานำมาปักดำในแปลงนาก็จะ ต้นกล้าแข็งแรงข้าวก็จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วเราจะมีแผนในการจัดการก็คือ ตั้งแต่หลังปักดำไปได้ 2 ถึง 4 สัปดาห์เราจะเริ่มให้ปุ๋ย โดย ทุกวันเสาร์เราจะมีการฉีดพ่นน้ำหมักชีวภาพนะซึ่งจะมีอยู่4ตัวคือมีน้ำหมักมูลสัตว์น้ำหมักหน่อกล้วยและก็น้ำหมักห่อข้าว น้ำส้มควันไม้อย่างละ20 ซีซีผสมการฉีดพ่นในตอนเช้าทุกเช้าวันเสาร์และก็ตอนเย็นจะมีการฉีดพ่นไตรโคเดอร์มา หลักๆก็คือจะเป็นไตรโคเดอร์มา นอกจากว่าถ้าเกิด เจอแมลงศัตรูพืชเราก็จะใช้บิวเรียและเมทาลเซียมเข้ามาช่วยจัดการด้วย คือในการที่เราฉีดพ่นทุกเช้าวันเสาร์เนี่ยมันจะเป็นการเดินสำรวจแปลงด้วยทำให้การจัดการได้ง่ายเราจะรู้ปัญหาในแปลงนาของเรา พอหลังจาก1เดือนไปแล้วก็จะมีการเปลี่ยนน้ำหมักเพิ่มเข้ามาเพื่อ บำรุงในการที่จะรอรับรวงข้าวก็จะเป็นเพิ่มน้ำฮอร์โมนไข่เข้ามาฉีดพ่น ในทุกๆเช้าวันเสาร์เหมือนกัน